ถ้าอยากดูดวงต้องดูช่องไหนดี นางไม้ไพ่ยิปซีช่องนี้ดูดีใช้ได้ สนุกเฮฮาสาระผ่อนคลาย ดูได้ทุกเพศทุกวัย ดูดวงเพลิดเพลินใจ นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี นางไม้ไพ่ยิปซี
จอจอจอบลาบลาบลายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอนางไหมยิปซี channel นะจ๊ะ <laughs> เป็นไรแม่หมอ ก็มาพบกับแม่หมอเช่นเคยในค่ำคืนนี้นะคะ ในหัวข้อ topic นะคะ pick a card หัวข้อที่ว่า ค่ำคืนนี้เขามีอะไรอยากบอกเรานะค่ำคืนนี้เขามีอะไรอยากจะบอกเราเป็นสัญลักษณ์นะคะหนึ่งสัญลักษณ์ที่หนึ่งอันนี้นะคะ สัญลักษณ์ที่สองสัญลักษณ์ที่สามและสัญลักษณ์ที่สี่นะคะ เลือกสัญลักษณ์ได้เลยค่ะ ในหัวข้อที่ว่า ค่ำคืนนี้เขามีอะไรอยากบอกเรานะคะ อยากจะบอกเรานะจ๊ะ เลือกสัญลักษณ์ได้เลยจ้า จ้าจ้าจ้าบลาบลาบลามาพบกับสัญลักษณ์ที่หนึ่งนะจ๊ะ สัญลักษณ์ที่หนึ่งก็คือสัญลักษณ์นี้นะ อุ้ย <laughs> ขอโทษค่ะ ในค่ำคืนนี้นะคะ เขามีอะไรอยากจะบอกนะในค่ำคืนนี้เขามีอะไรอยากจะบอกเรานะจ๊ะ เมื่อตะวันนิทรา ฟ้าจะรอพบจันทร์ นะ เธอคือของขวัญอันล้ำค่า ว้าว นะคะ หนึ่งในหนึ่งใจมีหนึ่งเดียว ว้าวนะคะ คืนนี้แม่หมอพาฟินอีกแล้วนะคะ บอกฉันนะถ้าคุณไม่ได้รักฉันแล้ว โอ้ว้าวนะจ๊ะ แล้วก็รักมากมายอู้ยคุณคะ ในค่ำคืนนี้ เขาอยากจะบอกรักคุณนั่นเองนะคะค่ำคืนนี้นะ เขาอยากจะบอกรักคุณ เมื่อตะวันนิทราฟ้าจะรอพบใจแม่หมอมองว่าเขา เพื่อจะรอส่องเรานะคะอู้ Judgment นี่ไง เมื่อตะวันนิทราฟ้าจะรอพบจันทร์คือ Judgment ก็คือเขาอยากรับรู้ข่าวสาร อยากรับรู้เรื่องราวของคุณ อยากได้รับการติดต่อสื่อสารกลับมา เมื่อตะวันนิทราฟ้าจะรอพบจันทร์นะคะค่ำคืนนี้คือเขาก็อยาก รอคอยคุณนั่นเองรอคอยคุณติดต่อสื่อสารมานั่นเองเธอคือของขวัญอันล้ำค่า Page of Cup เขาเป็นคนที่แบบว่าเขาอยากจะบอกคุณว่าเขารักคุณนะคะ คุณเป็นของขวัญอันล้ำค่าของเขา เขารักคุณนะคะ ประมาณนั้นนะหมายถึงว่า มันเป็นความรักเหมือนเขา ได้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็ได้นะ ในหนึ่งใจมีหนึ่งเดียวว้าว Temperance คือใจเขาเนี่ย มีแต่คุณเพียงคนเดียว และอยากติดต่อสื่อสารกับคุณเพียงคนเดียว และก็อยากจะบอกรักคุณนะคะ แล้วก็บอกฉันได้นะ ถ้าคุณไม่ได้รักฉันแล้ว Seven of Wands คือเขาไม่ได้รู้ใจคุณเลยนะคะ เขาอยากรู้ใจคุณมากๆ Judgment ขึ้นมาอยากจะรู้ใจ อยากจะรู้ข่าวสาร อยากจะรู้ความเป็นไปของคุณนะ แล้วก็ King of Swords รักมากมาย King of Swords เนี่ยเขารักคุณมากมายแล้วเขามันเป็นการตัดสินใจ เป็นการตัดสินใจแห่งรักนะคะ คือเขารักคุณอย่างแน่นอนนะคะ เขามีอะไรอยากจะบอกอีกคะ เขามีอะไรอยากจะบอกอีก โอ้คุณคือ home สำหรับเขา เขา อยากจะสร้างอนาคตสร้างครอบครัวกับคุณนะคะค่ำคืนนี้ยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องทำ คือเขาต้อง take action กับคุณแล้วล่ะ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าคุณจะรอเขาไหมจะอะไรไหม ไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกเผด็จเกิร์ล คือเขายอมคุณทุกอย่างอะ เพราะว่าเขารักคุณมากเขาจะยอมคุณทุกอย่าง ถ้าคุณยอมเป็นของเขาหรือว่าตกลงปรงใจกับเขาเขาก็จะยอมคุณทุกอย่างเลยนะคะ เขาเป็นราชสีห์นะแม่มีแต่คนเกรงขามนะคะ หมู่พวกบรรดาศักดิ์ต่างๆ เกรงขามเขา แต่เขาก็กลัวคุณเขายอมคุณ ทะเลสีดำตอนนี้นะคะ ก็คือ มันไม่ชัดเจนอะเห็นไหมบอกได้นะ ถ้าคุณไม่ได้รักฉันแล้ว คุณไม่ได้คุณปิดกั้นฉันแล้วก็คุณก็ไม่ได้ เปิดเผยความรู้สึก ตอนนี้มันเป็น ทะเลสีดำก็คือความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนอยู่ บอกได้ไหมบอกหน่อยเถอะน้ำเต็มแก้ว รักมากมายตัดสินใจตกลงว่ารักมากๆ แต่มันเป็นน้ำเต็มแก้วก็คือยังไม่สามารถ take action ได้ เขาอยากให้คุณ เปิดเผยความในใจกับเขาบ้าง ในค่ำคืนนี้เขามีอะไรอยากจะบอกคุณก็คือประมาณว่านั่นแหละอยากจะบอกรักนะ แล้วก็แบบอยากจะบอกว่ายอมนะ ยอมทุกอย่างแล้ว ให้เปิดเผยความในใจสักทีว่ารักเขาไหมหรือว่ามีใจให้เขาไหมหรือว่าอะไรยังไงประมาณเนี้ยนะ มันอยู่ใน สภาวะที่แบบว่า ต่างคนต่างไม่รู้ใจกัน แต่วันนี้คืนนี้ค่ำคืนนี้ก็คืออยากจะเปิดเผยความรู้สึก แต่ไม่รู้ว่าเราอะคิดยังไงประมาณนี้นะคะ เขาก็อยากจะบอกเราประมาณนี้นะ ทีนี้เรามาดูความเป็นไป ได้นะคะ ระหว่างคุณกับเขาด้วยไพ่ Oracle นะ ความเป็นไปได้ระหว่างคุณกับเขานะ จะเป็นไป ในทิศทางไหนนะ ให้ไพ่ Oracle มาบอกนะจ๊ะ อู้ Death Please นะคะ Conflict Milestone The Honoring Path Your Higher Self นะคะ ก็คือ คุณน่ะมีความที่แข็งแกร่งมากขึ้นนะมีความแต่แล้วก็เลยมีความขัดแย้งการมีปัญหาการความรักของคุณกับเขา ก็เลยลดน้อยลง ความทรงจำที่เขามีต่อคุณยังเป็นอะไรที่ดีงามอยู่เสมอ เขายังรักคุณอยู่เสมอ และเขาก็ยังรอคอยคุณอยู่เสมอ ขอเพียงแต่ว่าคุณส่งซิกส่งแนว คุณบอกเขาสักนิดเถอะว่าคุณต้องการแบบไหน เขาจะทำตามคุณทุกอย่างเลยอู้ว้าว ประมาณนี้นะคะในค่ำคืนนี้สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะจ๊ะ ก็จบไปนะคะกับสัญลักษณ์ที่หนึ่งจอจอจอบลาบลาบลา จอจอจอบลาบลาบลามาพบกับสัญลักษณ์ที่สองนะจ๊ะสัญลักษณ์ที่สองในค่ำคืนนี้เขามีอะไรอยากจะบอกนะ เอ๊ดูสิค่ำคืนนี้เขามีอะไรอยากจะบอกจ๊ะนะจ๊ะอู้ ยอมรับในแบบที่เป็นฉัน นะ ฉันไม่รู้ว่าจะลืมมันยังไง ว้าว แม่หมอพาฟินนะจ๊ะ ฉัน เฝ้ามองคุณอยู่ ว้าว นะจ๊ะ ฉันเกลียดตัวเองที่ยังรักเธอ โอ้ ว้าว อีกเช่นกัน <laughs> ทำไมล่ะ ไปเกลียดตัวเองทำไมล่ะจ๊ะ ฉันขอโทษที่ต้องเดินออกมาอย่างนี้ ก็ประมาณนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกก็เป็นประมาณนี้ แต่ว่าทีนี้ทำไมเพราะอะไรเรามาดูกันทำไมเขาถึงอยากจะบอกแบบนี้นะ ยอมรับในแบบ ที่เป็นฉัน คือคุณ ไม่ยอมรับเขาหรอหรือยังไง อู้ Seven of Cups คือจริงๆแล้วอ่ะเขาอยากจะบอกว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็น นะ Seven of Cups เนี่ย ก็คือที่สิ่งที่เราเห็นนะมันแบบมีหลายหลายอย่างนะ มีหลายถ้วยมีหลายอันนะคืออันไหนแน่ที่เป็นในตัวเขานะคะ สิ่งที่คุณเห็นนะไม่ใช่เป็น ตัวเขาเลยนะคะ ประมาณนี้นะ ก็ยอมรับในแบบที่เป็นชั้นอะไรแบบนี้นะ ฉันไม่รู้ว่าลืมมันจะลืมมันยังไงอู้ Nine of Coin ก็คือ Nine of Pentacle นั่นเองไง เก้าเหรียญนะคะ ก็คือเก้าเหรียญเนี่ยคือถึงแม้ว่าคุณกับเขาอ่ะจะต่างคนต่างอยู่ต่างเงียบกันไปจบกันไปแล้ว แต่เขาก็ไม่สามารถลืมคุณได้นะถึงเขาจะอยู่คนเดียวคุณก็อยู่คนเดียวนะคะสัญลักษณ์ก็คือ ไพ่แห่งการอยู่คนเดียว เขาก็อยู่คนเดียว แล้วเขาลืมมันไม่ได้ ฉันไม่รู้ว่าจะลืมมันยังไง ก็ประมาณนี้ก็ถึงแม้ว่าเขา Move on จากคุณไปแล้ว เขาก็ไม่ได้ลืมคุณเลยนะ แล้วคุณก็ แบบไม่ได้ยอมรับในแบบที่เป็นเขานะ ฉันจะเฝ้ามองคุณอยู่ อู้ Eight of Swords นะ ก็ Eight of Swords นี่ก็คือ8ดาบ ก็คือเขาไม่สามารถทำอะไรได้เลย เขา take action อะไรไม่ได้ อย่างดีก็แค่ส่องคุณมองคุณ ฉันเฝ้ามองคุณอยู่ ก็คือได้แต่แค่ส่องอะคือเขาไม่ take action อะไรได้ ประมาณนี้นะ เป็นความอึดอัดสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะค่ำคืนนี้นะ ฉันเกลียดตัวเองที่ยังรักเธอ ว้าว Death อู้ฉันเกลียดตัวเองที่ยังรักเธอคือ Death Death คือแบบ เขาเลือกที่จะจบคุณกับคุณไปแล้ว แต่ยังเขาอยากจะกลับไปหาคุณน่ะ คือ เลือกที่จะจบแล้วเอาคุณออกจากหัวไม่ได้อ่ะ เออลืมไม่รู้จะลืมยังไง แล้วก็อยากจะกลับมาหาแต่คุณนั่นเองคิดถึงแต่คุณนั่นเอง คุณอยู่ในหัวเขานะเขาก็อดเข้าไปส่องคุณไม่ได้เขาก็เลยเกลียดตัวเองที่ยังรักเธอ <laughs> อู้นะคะ ในค่ำคืนนี้เขาอยากจะบอกคุณประมาณนี้นะ ฉันขอโทษที่ต้องเดินออกมาอย่างนี้ นี่ไง Ace of Swords เขามีความจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจนะคะ ว่าจะต้องเดินออกมาอย่างนี้ เป็นอย่างนี้เรื่องราวของเขาเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาอยากให้คุณเข้าใจเขาหน่อย และเขาก็อยากจะขอกลับคืนมาคืนดีกับคุณได้ไหมอะไรประมาณนี้ เออ ในค่ำคืนนี้นะ ที่เขาอยากจะบอกคุณแบบนี้นะ ก็ประมาณว่าอยากจะขอกลับมาคืนดี เออ ลืมลืมไม่ได้อะลืมเธอไม่ได้จริงๆเอามาดูซิว่าเขาอยากจะบอกอะไรเราอีกนะคะ <coughs> อู้ก้อนหินก้อนนั้นคุณ ก้อนหินก้อนนั้นนะ ก็คือ เขาก็คิดว่าคุณน่ะ ไม่ยอมรับเขานั่นเองคุณก็เป็นคนใจแข็ง คุณก็เป็นคนเป็นก้อนหินเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะ ฉันไม่รู้จะลืมมันยังไง เพราะว่าคุณเนี่ยดูเลิศเลอ perfect เลิศเวอร์เวอร์วัง คุณยังเลิศเลอเวอร์วังกับเขาอยู่เลิศเลอ perfect สำหรับเขาคุณดูดีออร่าจับโอ้ยอย่างงู้นอย่างนี้เขาหลงรักคุณเขาลืมคุณไม่ได้ แต่คุณก็เป็นก้อนหินก้อนนั้นอะไรแบบนี้นะเขาอยากจะบอกแบบนี้นะอู้ เขาก็อยากจะมีพื้นที่เล็กๆนะที่ได้อยู่กับคุณเขาเฝ้ามองคุณทางโลกโซเชียลแล้วเขาก็อยากอยู่ในนั้นในเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณฉันเกลียดตัวเองที่ยังรักเธอก็คือ live and learn live and learn ตรงนี้ก็คือ ไม่ว่าคุณจะเป็นแบบไหนสไตล์ใดอะไรที่คุณทำเนี่ยเขารักหมดเลยเขาชอบหมดเลยแล้วเขาลืมคุณไม่ได้ เพื่อนไม่ทิ้งกัน ฉันขอโทษที่จะต้องเดินออกมาอย่างนี้เขาตัดสินใจที่จะเดินออกมาอย่างนี้ เพราะว่าในสถานะ ความที่เขา take action ความรักกับเราไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นเพื่อนไม่ทิ้งกันอยู่ในองค์กรเดียวกันอยู่ในละแวกเดียวกัน อยู่แบบฝูงชนที่เป็นเพื่อนกันไม่สามารถ ความสัมพันธ์อ่ะมันไม่สามารถพัฒนาเป็นแฟนได้นั่นเองนะคะเขาก็เลยอยากจะบอกคุณว่านี่แหละก็คือ เปิดเผยความรู้สึกกับเขาบ้าง เออเนาะเขายอมรับในแบบที่เป็นเขา เขาก็ไม่เคยลืมคุณนะ เขาอยากจะกลับมาขอคืนดีกับคุณ อยากจะมีพื้นที่เล็กๆกับคุณ เขายังรักคุณอยู่อะไรประมาณนี้นะ ที่เขาอยากจะบอกนะ แต่ว่าเขาก็แบบว่า take action ในเรื่องของความรักต่อหน้าสาธารณชนไม่ได้ เพราะมันเป็นสถานการณ์ที่แบบเป็นเพื่อนกันอะไรแบบนี้ ว้าว ทีนี้มาดูความเป็นไปนะคะ ให้ไพ่ Oracle ดูมาดูซิว่า ความเป็นไปได้นะคะ ในความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะ The Loving Man เขารักคุณมากนะ The Loving Man รักคุณมากๆ Dark Star แต่เขายังหาทางไม่เจอนั่นเอง ว้าว The Loving Woman คุณกับเขารักกันมากนะคะ แต่มันอย่างว่าแหละมันสถานการณ์ที่มัน take action ไม่ได้ take action ในเรื่องของความรักไม่ได้ The Healing Light เพราะฉะนั้นนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณต้องเป็นไปแบบ ต่างคนต่างแบบต่างคนต่างอยู่อย่างนี้แหละ แต่รู้ว่าการ healing ตัวเองให้มีความสุขอย่าเพิ่งไปคิดทุกข์มันมากนะคะ Black and Front เดี๋ยวอีกสักพักเขาก็จะกลับมาขอคืนดีกับคุณนะ ก็คือยังไงก็ต้องได้คืนดีกัน ยังไงก็ต้องได้รักกันนะ แต่ว่ามันก็ยังว่าแหละก็ต้องมีอุปสรรคบ้างเป็นธรรมดานะคะ ในค่ำคืนนี้คือเขาก็อยากจะบอกว่าเขายังลืมคุณไม่ลงนะ เขาอยากจะขอคืนดีกับคุณ แต่เขายังหาทางไม่เจอก็รอหน่อย หรือไม่งั้นคุณก็ take action อะไรให้เขาได้รับรู้บ้างนั่นเองนะจ๊ะ ก็จบไปนะคะกับสัญลักษณ์ที่สองจอจอจอบลาบลาบลาจ้า จอจอจอบลาบลาบลามาพบกับสัญลักษณ์ที่สามนะจ๊ะ ในค่ำคืนนี้ เขาอยากบอกอะไร เรานะ มาดูกันนะจ๊ะอู้อันนี้กระเด็นมานะคะ รอก่อน ในค่ำคืนนี้เขาอยากจะบอกอะไรเรานะ รอก่อนกระเด็นออกมาเอาเนาะเขาให้เรารอก่อนเหมือนคอนเซปต์ของแม่หมอเลยนะคะ <laughs> คอนเซปต์ของแม่หมอก็คือ รอรอรอนะเขาบอกให้รอก่อนนะ แล้วก็ดวงดาว ดาราเสน่หา คือความที่คุณเป็นดาวอ่ะ เออเขาเสน่หาคุณอ่ะ นะ ฉันไม่อาจพูดความในใจเขาแอบรักคุณน่ะ เนาะแม้กายห่างกันแต่ใจไม่เคยห่าง ฉันก็เศร้าไม่น้อยไปกว่าคุณ ก็คือสถานการณ์มันยังบอกรักกันไม่ได้ เขาแอบรักคุณอยู่ในใจ คุณคือดวงดาวดวงดาราของเขา เขาเสน่หาคุณ คุณเป็นแบบ เป็นเจ้าหญิงที่เลิศเลอ perfect ของเขาสำหรับเขานะคะ จริงๆ นะ ทีนี้เรามาดูซิว่ารอก่อนคืออะไร เขาอยากบอกอะไรเรา รอก่อนเนี่ยเขาบอกให้เรารอก่อนเนี่ยมันคืออะไรเนาะ นะ Queen of Swords คือแม่หมอมองว่า คุณอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ ให้รอเขาก่อน เพราะคุณก็เป็นคนที่แบบ ใจร้อนเนาะแบบประมาณว่า ถ้าคุณมันมัวยืดยงยืดยาดฉันก็ move on ไปก่อนละ ฉันไม่สนหรอก ฉัน no สน no care <laughs> ประมาณนี้นะ เขาก็เลยบอกว่า เออ รอก่อนเนาะอย่าเพิ่งใจร้อนอะไรแบบนี้นะ อ่ะดูดวงดาว ดวงดาวดาราเสน่หา ว้าว Four of Wands คุณคะ เขาเสน่หาคุณถึงขนาดอยากจะมีcommitment ซีเรียสจริงจัง แต่งงานกินอยู่กับคุณเลยแหละเขาหลงรักคุณมาก เขาหลงรักคุณมากจริง ๆ เขาอยากจะบอกคุณในค่ำคืนนี้นะ ไม่อาจพูดความในใจเนี่ยดูซิTwo of Wands Two of Wands คือไม่อาจพูดความในใจนี่คือ เขายังไม่มั่นใจหลาย ๆ อย่างเนาะเขายังไม่มั่นใจในหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น ความมั่นคงของเขาที่จะมาดูแลครอบครัวหรือว่าคนข้างหลังหรืออะไรต่าง ๆ น่ะ คนนะ คนรอบข้างอาจจะเป็นอย่างไรบ้าง เขายังตัดสินใจยังไม่ได้ก็เลยยังไม่อาจพูดความในใจเนาะก็คือเขาก็ยังรักคุณแล้วก็รอให้คุณรอก่อนนะคะ ประมาณนี้ที่เขาอยากจะบอกนะ อันนี้แม้กายห่างกันแต่ใจไม่เคยห่างเนี่ยดูซิอู้ King of Cup ถึงแม้ว่าเขายังไม่ได้ take action ในเรื่องของความรัก หรือยังไม่ได้บอกคุณถึงเรื่องเรื่องเกี่ยวกับความรักหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็คุณกับเขาก็ยังไม่ได้แบบคล้ายๆกับไม่ได้อยู่ ใกล้กันหรือต้องสร้างระยะห่าง แต่ใจเขาไม่เคยห่างคุณเลย แล้วเป็น King of Cup เนี่ยเขารักคุณเข้าเต็มเปาค่ะ จริง ๆ เขารักคุณเข้าเต็มเปาเลย ฉันก็เศร้าไม่น้อยไปกว่าคุณคืออะไรเนี่ยดูซิอู้ The Chariot ฉันก็เศร้าไม่น้อยไปกว่าคุณ The Chariot แม่หมอมองว่าตรงนี้คือเขาอาจจะเห็นคุณไปนู่นไปนี่ไปนั่น เออ หรือว่าเขาเดินทางบ่อย คุณเดินทางบ่อยหรืออะไร มันก็เลยแบบว่าคล้ายๆ ไม่ลงตัวกันสักทีอ๋อก็เลยเขาก็เศร้าไม่น้อยไปกว่าคุณนั่นเองนะจ๊ะ ทีนี้มาดูซิว่า <coughs> เขาอยากบอกอะไรเราอีกนะ เขาอยากบอกอะไรเราอีกจ๊ะ วัดใจ เขาจะไม่ยอมนิ่งเฉยนะ เขาจะไม่ยอมนิ่งเฉย เขาจะวัดใจนะ ประมาณนี้นะ คือประมาณว่าเขาก็มีทางเลือกให้เลือกหลายทาง เลือกในการดำเนินชีวิตของเขาอ่ะ อู้ปราสาททราย แต่พอเขาคิดถึง แบบว่า เขาคิดไปคิดมามันก็แบบเลิกล้มความคิดอะมันยังคิดไม่ตกว่างั้นเถอะเออเนาะมันยังคิดไม่ตกสักทีในเรื่องราวที่เขาจะ take action กับคุณ แล้วทีเนี้ยเขาคิดไม่ตกเขาล่าช้าอย่างเงี้ยเนาะคุณก็เลยรู้สึกแบบไม่เอาดีกว่า ก็เลยแบบจะตัดใจแต่เขาก็เลยต้องบอกรอก่อนเอาในค่ำคืนนี้เขาบอกให้รอก่อนนะจ๊ะเออรอเขาหน่อย ยิ้มสู้ <coughs> นะ ถึงแม้ว่าเขา ยัง take action ในความรักกับคุณยังไม่ได้ เขาก็ยังยิ้มสู้ เขาก็ยังมีใจที่แบบว่า อยากวัดใจนะ ยิ้มสู้ไปก่อน ถึงแม้จะ เป็นปราสาททรายก็ตาม เป็นแบบคล้ายๆกับว่าปราสาททรายพังทลายอย่างเงี้ยแบบ เป็นความรักที่มันยังไม่สมบูรณ์อะแต่ก็ยิ้มสู้ไปก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ ยิ่งสูงยิ่งหนาวแม่หมอมองว่า ถึงแม้จะยิ่งสูงยิ่งหนาวเนี่ยเขาก็มีเป้าหมายเห็นไหมคะ คนที่มีเป้สะพายเนี่ยคือเขามีเป้าหมาย เป้าหมายที่อยู่สูงขึ้นไปก็คือคุณนั่นเอง คือมันเป็นการที่ take action ได้ยากแต่เขาก็ จะทำมันอู้ฉันก็เศร้าไม่น้อยไปกว่าคุณ คนบ้านเดียวกันเนี่ยเห็นไหม Chariot เนี่ยก็คือคุณไปนู่นไปนี่ไปนั่น คุณไปโพส story ไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเขาก็แบบเศร้าไม่น้อยไปกว่าคุณ คือเขาก็อยากจะเป็น หนึ่งในนั้นของคนของคุณอะไรแบบนี้เออ ก็ได้อยู่นะเขาก็อยากจะไปกับคุณไปอะไรเงี้ยเขาก็เห็นคุณอยู่บ่อยๆ คุณก็เห็นกันอยู่บ่อยๆ แต่ไม่สามารถ take action ในเรื่องของความรักได้ เขาก็เลยบอกว่าฉันก็เศร้าไม่น้อยไปกว่าคุณ ซึ่งมันไม่สามารถที่จะ take action ในเรื่องของความรักได้นั่นเองนะ แต่เขาอยากจะบอกในค่ำคืนนี้ว่าแบบนี้นะ ทีนี้มาดูแนวโน้มความเป็นไปได้ของไพ่ Oracle นะคะ จะมาบอกว่าแนวโน้มความเป็นไปได้จะมีอะไรบ้าง อู้อะไรกระเด็นออกมาจ้ะ New beginning แนวโน้มความเป็นไปได้นะ คือเขาจะกล้า take action แหละ ให้คุณรอก่อนเนี่ยอย่างที่เขาบอกอะรอก่อนนะ เขาจะ take action อย่างแน่นอน happy สุขีคุณกับเขาจะได้ happy กันอย่างแน่นอน Letting go อะไรที่มันเป็นความเศร้าหมองก็ให้ปลดปล่อยไปนะจ๊ะ Description description คุณอย่าไปเชื่อคนอื่นมาก เชื่อตัวเอง True love คุณ คุณคือรักแท้ของเขา คุณกับเขาเป็นรักแท้ของกันและกัน คุณจะได้สมหวัง happy ending อย่างแน่นอน ในค่ำคืนนี้เขาอยากจะบอกรักคุณค่ะแม่หมอก็ดีใจด้วยนะจ๊ะหวังว่าคงจะนอนหลับฝันดีนะจ๊ะอีอีอีบ๊ายบายจ้าจ้าจ้า blah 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 จ้าจ้าจ้า blah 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 มาพบกับเด็กไอสัญลักษณ์ที่4นะจ๊ะค่ำคืนนี้มี4สัญลักษณ์ให้เลือกมากมายนะคะ ว่าในค่ำคืนนี้เขาอยากจะบอกอะไรเรานะ ค่ำคืนนี้นะ เขาอยากบอกอะไรเรานะ รู้หรือเปล่าว่าข้างในรอยยิ้มของเธอ ฉันแอบเพ้อละเมอคร่ำครวญว้าวนะคะแม่หมอพาฟินอีกแล้ว ฉันตกอยู่ในภวังค์แห่งความรัก ว้าวนะคะแม่หมอพาฟินฝันดีแน่ๆ จิตวิญญาณฉันเป็นของเธอ ว้าว มีแต่ว้าวว้าวนะจ๊ะ ไม่ได้อยากดราม่านะ แต่มันเจ็บจริงๆ แปลว่าแวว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 ทำไมถึงต้องเจ็บล่ะคะ มาดูกันนะ คิดหนักความรักเรา เขาอยากจะบอกรักคุณนะเขาพร่ำเพ้อระเมอคร่ำครวญถึงคุณ เขาตกอยู่ในภวังค์ของความรักนะ จิตวิญญาณของคุณน่ะ จิตวิญญาณของเขาเป็นของคุณ จิตวิญญาณฉันเป็นของเธอเนาะแต่ทีเนี้ยมันคิดหนักความรักเรานี่สิเกิดอะไรขึ้นไม่อยากดราม่าแต่มันเจ็บจริงๆ เราก็จะมาดูนะ เธอรู้หรือเปล่าว่าข้างในรอยยิ้มของเธอ ฉันแอบเพ้อระเมอคร่ำครวญแหมเหมือนจะดีนะ justice นะคะ ก็ประมาณว่า เขาคนที่มี วุฒิภาวะสูงกว่าเราอย่างเช่นเป็นหัวหน้าอะไรได้อยู่ หรือว่าเป็นต่างชาติหรือว่า เป็นอะไรที่แบบว่า take action ในเรื่องของความรักไม่ได้ แต่ว่าเขา แบบเขาหลงไหลในรอยยิ้มของคุณน่ะเขาก็แบบเอาไปแอบเพ้อละเมอคร่ำครวญน่ะ คือเขาไม่สามารถที่จะ take action ในเรื่องของความรักได้ เพราะว่าเขามีหน้าที่ค้ำคออยู่ประมาณนี้นะ มีภาระค้ำคอนะ ฉันตกอยู่ในภวังค์แห่งความรัก The Sun เขารักคุณมากเลยนะ เขาแอบรักคุณ เขาหลงรักคุณ เขาแอบรักคุณ เขาแอบปลื้มคุณ เขา เพ้อละเมอคร่ำครวญแล้วก็ตกอยู่ในภวังค์แห่งความรัก เพราะคุณทั้งยิ้ม ยิ้มสวย ยิ้มเก๋ ยิ้มเท่ แล้วคุณก็เป็นคนที่ร่าเริง แจ่มใสร่าเริง เขาเห็นคุณแล้วเขาหลงรักคุณนะ จิตวิญญาณของฉันเป็นของเธอ Ace of Cups คือเขาไม่สามารถ take action ในเรื่องของความรักได้นะคะ แต่ว่าจิตวิญญาณของเขาอ่ะได้สูญเสียไปกับคุณแล้วนะในเวลาค่ำคืนเขาทรมานมากๆเลย เพราะว่าจิตของเขามาอยู่ที่คุณ ว้าว จริงๆนะเนี่ยเขาหลงรักคุณแบบประมาณแบบว่าทุกข์ทนทรมานเลยอู้นะคะ ไม่ได้อยากดราม่านะ แต่มันเจ็บจริงๆไหนดูซิ อู้ Ace of Pentacle ก็คือ ต่างคนต่างมีภาระหน้าที่อ่ะ 8เหรียญนะเขามีภาระมากที่จะต้อง action มากกว่าความรักที่เขามีให้คุณนะ เขา action ในเรื่องของความรักคุณไม่ได้ คิดหนักความรักเรา Knight of Wands คิดหนักความรักเราเขากลัวคุณมีใครอีกคนหนึ่ง Knight of Wands เนี่ยจะมีหนุ่มคนไหน หนุ่มที่ไหนอะมาแย่งคุณไป โอ้เขาคิดมาก เขาวิตกกังวล เขาแบบเศร้า ในค่ำคืนนี้เขาอยากจะบอกว่าเขาอยากจะบอกเลยนะว่า คือเขา จิตเขาหลุดไปแล้วอะเขารักคุณมากจิตหลุดไปแล้วแล้วก็หวงคุณมากด้วย มันเจ็บมันอะไร มันเจ็บปวด มันหวง มันแบบกลัว คือเขาอะไม่สามารถ take action ในเรื่องของความรักกับเราได้ใช่ไหมเขาก็กลัวคนอื่นมา take action ไปก่อนมาแย่งความรักของเขาไปอย่างเงี้ย ว้าว ฟินเวอร์แม่หมอพาฟินน่ะดูซิว่าเขาจะบอกอะไรเราอีกในค่ำคืนนี้ แดนเนรมิตนะคะ คือเขามีฝันที่อยากจะ take action กับคุณ ถึงขนาดมี commitment กันแบบเป็นสร้างครอบครัวเลยสร้างแดนเนรมิตเลยแหละ เขาอยากจะสร้างอนาคตสร้างครอบครัวกับคุณนะ เหนื่อยไหมอู้เขารักคุณมากแล้วเขาก็อยากจะมาดูแลคุณเขาอยากจะมา support คุณดูแลคุณ อยากจะซับน้ำตาให้คุณเหนื่อยไหมเขาอยากแบบเป็นคนที่มาจับแก้มคุณ แล้วก็ซับน้ำตาให้คุณน่ะอู้ว้าว เหงา ก็คือจิตวิญญาณของเขาอ่ะ ได้มาอยู่ที่คุณแล้ว มันก็เลยรู้สึกเจ็บปวดมาก แล้วเขาก็เหงา เหงาที่สุดเหงาแบบสุดลึกในภวังค์เลยอู้จริงๆ เหงามากนะเขาอยากจะบอกคุณแบบนี้ มันคอยดูแลรักษาดวงใจ เขาก็ต้องทนต่อไปประมาณนี้นะ เขาก็ต้องทนต่อไปอ่ะ ทนที่จะรักคุณต่อไปอย่างนี้ แอบรักคุณอ่ะ ทนที่จะแอบรักคุณต่อไปอย่างนี้ประมาณนี้นะ อู้เรื่องระหว่างทาง ก็ แม่หมอมองว่าเขา ให้ ความรักครั้งนี้เป็นเรื่องของระหว่างทางนะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาหลงรักคุณมากๆนะคะ มากจนแบบว่าเขาไม่เหลือแบบจิตวิญญาณอะไรแล้ว จิตวิญญาณเขาทุ่มเทให้คุณหมดแล้ว แล้วเขาก็ คิดหนักมากๆ กลัวจะมีใครมาแย่งความรักของเขาตรงนี้ไป เพราะว่าซึ่งเขายังไม่สามารถที่จะ take action ได้ในตอนนี้ เขารอให้มันถึงเวลาก่อนรอเวลาที่เหมาะสม แล้วก็ระหว่างที่รอเนี่ยเขาก็กลัวคนมาแย่งไปเขาก็เลยคิดมากนั่นเองนะคุณนะเขาอยากจะบอกคุณแบบนี้ค่ะว้ายนะคะทีนี้มาดูแนวโน้มความเป็นไปได้นะคะ ของระหว่างคุณกับเขานะ แนวโน้มความเป็นได้จะเป็นไปได้จะเป็นไปแบบไหนจ๊ะ โอ้ transformation ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแห่งรักก็คือเขาจะ take action อะนะ คือเขาไม่ยอมสูญเสียคุณไปอย่างแน่นอน Joy Fun เขามี plan แล้ว เขามี plan ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาแล้ว เพื่อที่จะมาสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ เขามี plan ที่จะสร้างครอบครัวกับคุณนะ Increase เขารักคุณมากขึ้นมากขึ้นทุกๆวัน เขาแบบคล้ายๆว่าเป็นเอามากอะ่ะ เออ เป็นเอามากเลยอะ่ะ รักเพ้อพร่ำเพ้อพร่ำพรรณนาเพ้อคร่ำครวญแอบเพ้อละเมอคร่ำครวญ New supportive connection เขาจะมาเป็นรักแห่งใหม่ของคุณ เขาจะมาเป็นรักใหม่ของคุณ เขาจะมาดูแลคุณ take care คุณ support คุณในทุกๆเรื่อง เขาจะมามีความสุขกับคุณ เขาจะทำค่ะ ว้าว Great gratitude เพราะว่าคุณคือคนที่เขารัก คุณเป็นคนดี คุณเป็นคนที่เลิศเลอ perfect คุณเป็นคนที่สมควรที่จะได้รับจากรักได้รับรักจากเขา คุณเป็นคนดีมากๆ เขาจะ take action เพื่อคุณค่ะ ในค่ำคืนนี้แม่หมอก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีค่ะ จ้อจ้อจ้อ blah blah blah.